โอเคนะครับกลับสวัสดีเพื่อนๆชาว Mobile Legends ทุกท่านเลยนะครับแล้วกลับสวัสดีกับพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้นะครับเราจะมาเล่น รีเควสมา จัดไปนะครับก็วันนี้นะครับเราจะมาเล่นฮีโร่ ราฟาเอลฝ่ายโจมตีกายภาพนะครับที่คุณ Facebook นะครับออฟหรือใช่หรือเปล่าครับแล้วก็อีกคนนึงนะครับเป็นชื่อภาษาอังกฤษก็ไม่รู้นะครับว่าอ่านว่าอะไรนะครับผมอ่านไม่ออกนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับคนที่วันนี้เราสุ่มได้นะครับในการ ใช้เป็นคลิปนะครับเว็บนะครับในการสุ่มคอมเมนต์นะครับที่จะขึ้นมาทำคลิปนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นให้ดูเลยดีกว่านะครับ โอเคนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ สองท่านนะครับที่ request เข้ามาเหมือนกันนะครับก็คือฝ่ายโจมตีกายภาพเหมือนกันนะครับแต่ว่าคุณ Facebook เขาได้ตั้ง status ไว้ให้ผมแล้วนะครับในการวิธีการออกของนะครับส่วนอีกคนนึงไม่ได้ตั้ง status ไว้นะครับแต่อยากให้ผมเล่นเป็นฝ่ายโจมตีกายภาพก็เดี๋ยวเราจะมาดูเกมนี้เลยกันเลยดีกว่านะครับว่าราฟาเอลฝ่ายโจมตีกายภาพจะเป็นยังไงนะครับแต่ว่าต้องออกของให้ได้ประมาณสัก5ชิ้นก่อนนะครับ เพราะว่าต้องขอบอกเลยนะครับไม่ว่าจะเล่นเป็นฝ่ายไหนก็ตามนะครับถ้าไม่ใช่ฝ่ายแบบโจมตีกายภาพโดยที่แท้จริงนะครับต้องออกของให้ได้มากกว่า4ชิ้นนะครับถึง5ชิ้นนะครับถึงจะรู้ผลนะครับในการโจมตี basic นะครับว่าฮีโร่นี้สามารถโจมตีได้แรงหรือเปล่านะครับหรือนะครับออกแค่3ออกแค่4ชิ้นก็ได้นะครับเช่นนะครับออกเป็นนะครับอย่างที่เรารู้กันอยู่นะครับ step พื้นฐานในการออกของฝ่ายโจมตีกายภาพ1นะครับเคมเทอร์หรือวิญญาณสีโลหิตนะครับ2นะครับจะเป็นเขี้ยวแห่งลาภนะครับหรือเป็น ดาบมาหรือเป็นอะไรก็ได้นะครับที่ขึ้นการดูดเลือดนะ3ก็คือดาบทำลายล้างนะครับปกติแล้วนะครับออกของ3ชิ้นนี้นะครับก็จะรู้ผลได้แล้วนะครับว่า ราฟาเอลเหมาะสมไหมนะครับแล้วก็สามารถเอาไปเล่นแบบขำๆได้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับชิ้นแรกนะครับที่คุณ Facebook Off นะครับเขาบอกนะว่าให้ผมออกเป็นรองเท้านักรบนะครับออกเป็นเคมเทอร์นะครับแล้วก็ออกเป็นเขี้ยวแห่งลาภนะครับแล้วก็ออกเป็นดาบทำลายล้างนะครับแล้วก็จะออกเป็นใบมีดแห่งความสิ้นหวังนะครับแล้วก็จะออกเป็นใบมีดแห่งความสิ้นหวังนะครับเซตนี้นะครับจะไม่มีเลยนะครับสำหรับกรอบคุ้มกันเรานะครับแล้วก็จะไม่มีเป็นเซตที่จะเพิ่มคุณสมบัติในการลด cooldown เลยนะครับแต่เรานะครับจะเข้าไปเก็บ blue แมงมุมนะครับคือแมงมุมสีม่วงนะครับจะช่วยในการลด cooldown ให้เราได้ประมาณ1วินะครับในการที่เราใช้ skill นะครับ เดี๋ยวเราต้องเอาตัวนั้นให้มากๆเลยนะครับเพราะว่าในการที่เราเอาเป็นแมงมุมนะครับเอาเป็น blue ในแมงมุมนะครับก็คือ1นะครับข้อดีก็คือจะสามารถลด cooldown ให้กับ skill เราทุก skill นะครับภายในลด cooldown ประมาณ1วินะครับต่อใช้รอบหนึ่งนะครับอย่างเช่นนะครับ skill 1อยู่ที่ประมาณ8วิก็จะลดเหลือลงมาอยู่ที่ประมาณ7วิน่าจะประมาณแบบนั้นนะครับส่วนอีกข้อหนึ่งนะครับในการที่เก็บ blue ตัวนี้นะครับเราจะสามารถใช้ mana ได้น้อยมากนะครับเพราะว่าปกติแล้วนะครับในการใช้ mana นะครับของราฟาเอลนะครับถ้าเราไม่ออกเป็นสร้อยคอเวทมนต์นะครับมันจะใช้ mana 3ทีแม่งก็หมดแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเราเก็บ blue ได้นะครับเราจะสามารถใช้ได้เรื่อยๆนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราก็จะขอออกเป็นเกี่ยวกับ สร้อยคอเวทมนต์ดีกว่านะครับเพราะว่าเขาไม่ได้บอกนะครับว่าห้ามออกนะครับ <laughs> เพราะว่าผมต้องออกนะครับเพราะว่าถ้าผมไม่ออกอย่างเงี้ยมันจะเล่นยากนะครับช่วงแรกๆนะเพราะว่าถ้าเกิด mana เราหมดเร็วอย่างเงี้ยเราก็ต้อง warp กลับบ้าน warp กลับบ้าน warp กลับบ้านผมว่ามันจะเล่นไม่ได้ต่อเนื่องนะครับแล้วก็จะทำให้เราเก็บเงินได้ช้าแล้วก็จะออกเป็นของฝ่ายโจมตีกายภาพไม่ได้ด้วยนะครับเราจึงต้อง นะครับออกเป็นสร้อยคอเวทมนต์นะครับเพื่อที่จะยืนเลนได้นานยิ่งขึ้นนะครับ โอเคนะครับเลนล่างก็ยังไม่มีใครนะครับ ก็ยังไม่มีใครสักตัวนะครับ เรารู้สึกว่าน่าจะอยู่ในป่านะครับ น่าอยู่ในป่า เดี๋ยวก็น่าจะมานะครับ นี่มาแล้วนะครับสำหรับไฟคอบนะครับ กับเฟเบอร์เลยนะครับสองตัวนี้นะครับ เป็นอะไรที่หดหู่มากนะครับ ไฟคอบบอกว่ามาเอาคลิปป่าก่อนเลยน้องรักอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อไปเราจะออกไปรองเท้านักรบนะครับ ตีไปทีละจื้อทีละจื้อทีละจื้อนะ โอเค เดี๋ยวเราจะเล่นเรื่อยๆนะครับ แล้วเราต้องรอหลบ skill ของไฟคอบด้วยนะสำหรับ skill 1แล้วก็ skill 2นะครับ เจ็บจริงๆนะครับ ถ้าโดนนี่เจ็บจริงๆนะครับ เจ็บยังซวงนะ รู้สึกว่าจะอยู่แถวๆนี้นะสำหรับเซเบอร์นะ นี่ครับ น่าอยู่แถวๆนี้นะครับ เพราะว่าตะกี้เห็นแวบๆนะครับ เห็นวิ่งเข้าไปในหญ้านะครับ เราต้องรีบออกของให้ได้นะครับ เพื่อที่เราจะ เล่นให้แบบว่ารู้นะครับว่าราฟาเอลฝ่ายโจมตีกายภาพจะเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าต้องใช้ ความท้าทายสูงนะครับ เพราะว่าฮีโร่เราบางมากนะครับ เราอาจโดน skill เดียวตายก็เป็นได้นะครับ เราต้องเล่นแบบ safe ๆหน่อยนะสำหรับคนที่จะเล่นราฟาเอลฝ่ายโจมตีกายภาพนะครับ ดูครับ เซเบอร์ก็จะใช้เป็น skill หนึ่งนะครับในการหมุนวงจักรหรือหมุนมีดนะครับทำให้เราไม่สามารถเข้าใกล้ได้เลยนะครับ ดีนะครับที่เรามีฮิวนะ เรื่อยๆนะครับ เรายังไม่รีบสักเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้สกอร์ทีมก็ยังอยู่ที่0-0นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าใครจะเป็นคนที่ first blood นะครับ แล้วก็นะครับฝั่งนู้นน่าจะวิ่งเข้าไปเอา blue ในป่าแล้วนะครับ ได้มาแล้วก็ออกนะครับ ยิงไหม ยิงไหมสวยงามนะครับ สวยงามนะครับ สวยงามครับ เรียบร้อยนะครับ จังหวะแบบนี้นะครับ บ้า kill ไปหน่อยสำหรับไฟขอบนะครับตอนแรกก็ไปคนละตัวนะครับ ไฟขอบฝั่งมัน first blood นะครับ แต่เราก็ยังแก้แค้นให้กับทีมได้นะครับ รู้สึกว่าเซเบอร์จะไม่กลับบ้านนะครับ เดี๋ยวจะได้ทดเวลาบาดเจ็บแน่นอนสำหรับเซเบอร์นะ นี่ ผมก็อยากเล่นราฟาเอลฝ่ายแท้งเลยเชื่อปะจะได้ยืนชนได้แบบสบายๆนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจับฉลากได้กับคลิปราฟาเอลฝ่ายโจมตีกายภาพนะครับ ก็จับมาแล้วจับสุ่มมาแล้วถ้าได้ก็ตามนั้นนะครับ รูปเกมก็ยังไม่ค่อยมีอะไรนะ สกอร์ทีมตอนนี้เรานำอยู่2-1นะครับ ถือว่าเป็นสกอร์ที่ดีเลยทีเดียวนะครับ ฝั่งบนเขาบอกว่าให้โจมตีนะครับสำหรับเฟเบอร์นะ โอ้โหเลือดแม่งแป๊บเดียวเต็มเลยนะครับสงสัยว่ามันกลับบ้านไปเพิ่มเลือดมานะครับ เรียบร้อยจังหวะแบบนี้ครับ ยังบวกสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะครับ เรายังออกของไม่ได้เยอะนะครับ เราไม่สามารถตามได้นะครับ เพราะว่าเราเล่นสายแบบผิดเพี้ยนจากปกตินะครับ เราต้องระวังตัวเองให้ดีๆนะครับ เราต้องออกไปเคมเทอร์ให้ได้ก่อนนะครับ เพื่อที่เพิ่มประสิทธิภาพในการโจมตีได้เร็วขึ้นนะครับ อาจจะรอลาดเพื่อนได้เลยนะครับสำหรับคนที่เล่นราฟาเอลแล้วออกเป็นเคมเทอร์ก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะสามารถช่วยเพื่อนได้เยอะนะครับในการ last shot เพื่อนนะครับ แล้วก็จะโดนเพื่อนด่านะครับว่าไอ้บ้ามึงลาดกูอีกแล้วมึงอย่างงู้นอย่างนี้กูอีกแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ แต่เราจะไม่สนใจนะครับ เรามาแนะนำวิธีการออกของสายโจมตีกายภาพเฉยๆนะครับ ไปไปสุดยอดครับสุดยอดดีนะครับที่ไซคอบเอาเป็นวิงมานะครับ ไม่งั้นนะครับตะกี้โดนเซเบอร์ ulti ใส่หน้าไหม้แล้วนะครับจังหวะตะกี้นะครับ ตอนนี้สกอร์ทีมก็อยู่ที่4-4นะครับ ก็ยังไม่มีใครได้เปรียบและเสียเปรียบกันเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเรื่องป้อมเราอาจจะได้เปรียบนิดนึงนะครับ เพราะว่าป้อมฝั่งนู้นแตกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวฝั่งล่างก็จะแตกอีกป้อมนะครับ ฝั่งนู้นจะเน้นค่ามากกว่านะครับ แต่ว่าฝั่งเราจะเน้นป้อมนะครับ เราไม่รีบนะครับ เดี๋ยวเราออกของ basic ได้เมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวเราจะยิงแบบว่าจำหนับจำหนับแน่นอนนะครับ ตันแล้ว โอ้โห ไม่โดนเหรอวะ ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน โอ้โห สวยงามครับจังหวะแบบนี้นะครับ โอ้ย มาเด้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 แม่งรู้จักไหมราฟาเอลสายโจมตีกายภาพอ่ะ เดี๋ยวน้องได้จุกนะครับ เดี๋ยวน้องได้จุก โอ้โห รู้สึกว่าสกอร์ตอนนี้เราโดนแซงไปแล้วนะครับ4-6นะครับ โอเค ตอนนี้เราได้เป็นเคมเทอร์แล้วนะครับ จะเพิ่มประสิทธิภาพในการโจมตีได้เร็วขึ้นนะครับ แต่ดูเหมือนจะไม่เร็วสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ damage ก็ยังไม่แรงสักเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆจะสังเกตได้นะครับ เราต้องรีบออกเป็นดูดเลือดให้ได้นะครับ เขี้ยวแห่งลาภนะครับ แล้วก็จะออกเป็นดาบทำลายล้างให้ได้นะครับ เพื่อที่เราจะได้เพิ่มประสิทธิภาพในการโจมตีได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็โจมตีได้แรงขึ้นนะครับ ยิงครับ ยิงครับ ยิงยิงฟรีครับ เรียบร้อยเสร็จเรานะครับ นี่ครับในการที่เราออกไปเกมเธอนะครับ เราจะสามารถช่วยแบบว่านะครับ support ทีมในการรอลาดได้เลยนะครับ เพราะว่าเราจะโจมตีเร็วกว่าพวกมันนะครับ เพราะว่าพวกมันยังออกของเคมเธอยังไม่ได้นะครับ เราออกได้เลยนะครับ โอกาสที่เราจะ last shot ได้สูงมากนะครับ แล้วก็ mana เราเด้งเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเรามีสร้อยคอเวทมนต์นะครับ ตัวนี้จะช่วยให้ mana เราเด้งขึ้นเรื่อยๆนะครับ มันคือผลดีต่อเรามากเลยครับ ตอนนี้สกอร์เราอยู่ที่2-0นะครับ แต่ว่าสกอร์ทีมเรายังโดนนำอยู่นะครับ6-5นะครับ ถอยก่อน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  ล็อกหลบล็อกหลบล็อกหลบ ชิบหายแล้วกู โอ้โห ช้าไปนะสำหรับ slow ตะกี้นะครับ พูดถึงตะกี้นะครับคอรีนน่าจะ slow ให้ผมนะครับ ถ้าเกิดใช้ skill 2 slow ให้ผมนะครับ มันจะเป็นอะไรที่ perfect มากนะครับ จังหวะตะกี้ผมอาจจะไม่ตายก็ได้นะครับ แต่ก็ว่านะครับ น่าจะ cooldown อยู่นะครับ จังหวะตะกี้นะครับ หรืออาจจะลืมนะครับในการใช้ก็เป็นได้นะครับ เห็นไหมครับในการเล่นราฟาเอลนะครับเราต้องเล่นแบบว่าดีๆหน่อยนะครับเพราะว่าในการเล่นราฟาเอลนะเพื่อนๆจะสังเกตได้เลยนะครับว่าช่วงแรกๆนะครับมันจะเล่นยากมากสำหรับราฟาเอลนะเพราะว่าจะโจมตีได้เบานะครับแต่เราจะเน้นเป็น support ซะมากกว่านะครับในการเล่นแล้วก็ในการฆ่าแต่ละทีนะครับต้องรอให้เราออกของเป็นดาบทำลายล้างให้ได้ก่อนนะครับเคมเธอดูดเลือดดาบทำลายล้างอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะสู้ได้นะครับในการโจมตีได้แรงขึ้นนะครับ เราลูกเกมตอนนี้เราเสียเปรียบนะครับสกอร์ก็อยู่ที่5-9นะครับแล้วก็ป้อมล่างเราได้แตกไปแล้วนะครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับเรายิงสู้คีนไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะคีนมันเป็นสาย damage อยู่แล้วนะครับ เราได้แค่ช่วยเหลือเท่านั้นนะครับตอนนี้ช่วยเหลือเราหนึ่งแล้วนะครับ ดูครับตอนนี้เราก็ยังยิงไม่เร็วสักเท่าไหร่นะครับยิงยังไม่เร็วเท่าที่ควรนะครับ แต่ก็ถูๆไถๆได้รอรัดได้นะครับ เราขาดอีก300เท่านั้นนะครับเราจะได้เป็นดูดเลือดแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะออกเป็นดาบทำลายล้างให้ได้นะครับเพื่อที่เพิ่มประสิทธิภาพในการโจมตี critical ได้ดีขึ้นนะ stun ไปแล้วนะครับ mana หมดด้วยนะสำหรับตัวนานาตัวนี้นะครับไม่สามารถทำอะไรได้แล้วนะครับต้องกลับบ้านอย่างเดียวนะ แล้วคีนเราจะกลับไปทำไมครับเนี่ยคีนเว้ย โอ้คิดว่าคีนจะกลับบ้านนะครับรู้สึกตกใจนิดหน่อยนะ ข้างล่างเจอแล้วนะเซเบอร์นะ ยิงมายิงมา โอ้ย เอ้า มาดิมาดิหนีมาโอ้โหไม่ทันแล้วนะครับ โอ้โหตอนนี้สกอร์อยู่ที่6-11นะครับมัน มาหมดเลยนะครับ4ตัวนะครับ รู้สึกว่าเราโดนแบบว่าห่วงหางมากครับตอนนี้นะครับรู้สึกเอ้ยเดินหนีไปดิ damage เราไม่แรงสักเท่าไหร่นะเพื่อน ตะมุตะมีมากเลยครับตะมุตะมีเนี่ย ถึงเราจะมีดูดเลือดนะครับแต่ว่าเรายังไม่โหดนะครับ เล่นยากมากครับสำหรับสายนี้นะสำหรับสายโจมตีกายภาพนะครับ ยิงไปก่อนนะ เราขาดอีกหลายบาทเลยนะครับกว่าเราจะได้เป็นดาบทำลายล้างนะครับทนหน่อยนะ เรื่อยๆครับเรื่อยๆครับตอนนี้เรารู้สึกว่าเราจะเสียเปรียบนะครับ โอ้ย โอ้โหแม่งเอ้ย แม่งเอ้ย ช่วยอะไรไม่ได้ครับจังหวะตะกี้เราโดนสวนนะ เรารู้สึกว่า แม่งมา5ตัวเลยนะครับถอยก่อนดีกว่ามั้ง มันเยอะมันเยอะ นั่นไง ตายจนได้นะครับแม่งเอ้ย จริงๆตะกี้ผมจะถอยแล้วนะครับก็คือแม่งเพื่อนมันขึ้นไปนะครับเลยต้องตามนะครับ damage เรายังไม่แรงสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ต้องขอบอกเลยนะว่าราฟาเอลฝ่ายโจมตีกายภาพนี่เล่นยากมากนะครับไม่ใช่ว่าเล่นง่ายเลยนะ เพราะว่า damage ช่วงแรกๆมันอาจจะยังไม่โหดเลยนะครับแต่หรือผมว่ามันอยู่ที่ทีมด้วยนะครับถ้าทีมเล่นดีผมว่ามันก็น่าจะโหดเร็วนะแต่ว่าทีมวันนี้เราเล่นแบบ soft ๆหน่อยนะครับดูรู้สึกว่าจะ soft ๆนะเพราะว่าเรามากันแค่2คนนะแต่ว่ามันก็เป็นผลดีต่อเพื่อนๆนะครับที่จะได้เห็นนะครับวิธีการออกของราฟาเอลสายโจมตีกายภาพนะครับว่ามันจะโหดหรือเปล่านะครับโหดก็บอกโหดไม่โหดก็บอกไม่โหดนะแต่ว่าตอนนี้ที่ผมยังจับทางได้ก็คือมันยังไม่โหดนะครับ ทำไมถึงยังไม่โหดนะครับเพราะว่าข้อเสียของการที่ราฟาเอลออกของสายโจมตีกายภาพนะครับหนึ่งเลยนะครับ cooldown ช้านะครับ mana หมดเร็วนะครับ นี่เลยนะครับข้อที่เสียเปรียบเลยนะครับก็คือ mana มันหมดเร็วเกินไปนะครับแล้วก็ skill เบาด้วยนะครับแล้วก็โอ้โหหลายอย่างครับข้อเสียของราฟาเอลเล่นสายโจมตีกายภาพนะข้อเสียนี่เยอะมากนะครับ เดี๋ยวเราต้องรอแบบว่ายิงฟรีนะครับไอ้พวกแบบว่ายิงฟรีนะ เราจะเลเวล15แล้วนะครับ บาเลยเว้ย ลูกบอลนี่แม่ง คือต้องขอบอกเลยว่าอีกเรื่องหนึ่งทีมเรามันไม่มีแท้งนะครับเพื่อน ตายหามึง คือต้องบอกตรงนี้เลยนะว่าทีมเราไม่มีแท้งเลยนะครับถึงว่านะทำไม บาร์มอนมันห้าวจังเดี๋ยวเราดูบาร์มอนนะบาร์มอนเล่นฝ่ายแท้งนะครับ เราก็ช่วยได้แค่นี้แหละนะครับในการเล่นนะ ทำอะไรมากไม่ได้นะเพื่อน ไม่มีแท้งมันเล่นลำบากมากนะเพื่อนแล้วก็ลืมไปแล้วทีมเรามันไม่มีแท้งนี่หว่าถึงว่านะครับเราไม่สามารถที่โจมตีได้ยิงฟรีได้นะจากปกติแล้วนะครับตัวพวกสายยิงนะครับมันต้องแบบว่ามีตัวชนนะครับแต่ว่าทีนี้ไม่มีตัวชนเลยนะครับเฟเบอร์ก็ชนไม่ได้นะครับ แล้วก็เราเจอแค่บาร์มอนตัวเดียวเราก็เงิบแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวเราต้องรีบออก damage ให้สูงๆนะครับเราจะได้เป็นดาบทำลายล้างแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูความเปลี่ยนแปลงกันนะครับว่ามันจะเปลี่ยนแปลงได้หรือเปล่าสำหรับราฟาเอลสายโจมตีกายภาพนะครับ ตอนนี้สกอร์เราก็อยู่ที่3-2นะครับส่วนสกอร์ทีมก็อยู่ที่10-18นะครับเราห่างเราโดนนำอยู่8ตัวนะครับก็ถือได้ว่าย่ำแย่มากครับ โอกาสแพ้สูงมากครับตอนนี้นะครับแล้วก็ฝั่งซ้ายรู้สึกว่าจะบวกกันแล้วนะครับรู้สึกว่า5-2นะครับรู้สึกว่าเฟเบอร์ได้ไปแล้ว1ตัวเรียบร้อยไม่เหลือนะครับเราได้เป็นดาบทำลายล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ ยิงครับเรียบร้อยนะครับ ต้องขอบอกเลยนะครับ ว่าออกดาบทำลายล้างได้เมื่อไหร่นะครับ จะเห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับ แต่ว่านะครับมันก็ เปลี่ยนแปลงถามว่าเยอะไหมครับ ก็เยอะอยู่นะครับ ดูการยิงนะเรียบร้อยเสร็จเรานะครับ นี่ครับการยิงโหดๆมาแล้วนะครับ ในการที่ออกดาบทำลายล้างได้นะครับ ต่อไปเราจะออกเป็นใบมีดแห่งความสิ้นหวังให้ได้นะครับ เพื่อที่เพิ่มประสิทธิภาพในการโจมตีเร็วแล้วก็โจมตีแรงขึ้นนะครับ ต้องถอยก่อนนะบัมมอนถึกจริงนะครับ สู้ไว้สู้ไว้ ถอยก่อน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  ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนเดี๋ยวรอเซเบอร์ก่อนเดี๋ยวรอเซเบอร์ก่อน ถอยมาถอยมาถอยมา โอ้โหบอกถอยแม่งยังยืนสู้กันตรงนี้เลย แม่งเอ้ยตะกี้ถ้ามันดันมาตายห่าหมดเลยเนี่ยสองตัวเนี่ย เวลาเราเล่นเราต้องใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวเราจะเอาสร้อยคอเวทมนต์ออกก่อนนะครับ ว่าเอาเป็นดาบทำลายล้างครับเราจะขอเอาเป็นตัวนี้ก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าจะได้เพิ่มประสิทธิภาพในการโจมตีได้เร็วขึ้นนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าตอนนี้มันจะโจมตีช้าๆยังไงก็ไม่รู้นะ ดูครับนี่โจมตีช้ามากนะครับ แต่ว่าเราโจมตีคนก็ถือได้ว่าแรงอยู่พอสมควรนะครับ ตอนนี้นะครับผมว่าน่าจะโจมตีคลิปอยู่ที่ประมาณ 700-800 นะครับในการ critical นะครับอาจจะเป็นพันนะครับแต่ก็ไม่ได้รู้นะครับเพราะว่าเราไม่ได้เปิดเอฟเฟกต์ดูนะ ฝั่งเขาเอาเต่าไปแล้วนะครับเอาเต่ากับเอารอนไปแล้วนะครับชิปหายแล้วงานนี้ ชิปแล้วชิปเกิดแล้วชิปเกิดแล้ว เอ้ย โอ้โหบ้าเลยเว้ย มาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ยยิงได้ครับสู้ได้นะ โอ้ย เรายังยิงบาหมอนไม่เข้าเลยนะครับสำหรับฝ่ายนี้นะครับ โอ้โหมันตามบ้าเกินนะครับ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว เรียบร้อยนะครับ ตามได้แค่นี้นะครับเดี๋ยวฆ่ารอนก่อนนะครับ มาบาเลยนะครับทีนี้ โอ้โห เดี๋ยวเราไปกันป้อมล่างกันดีกว่านะครับรู้สึกว่าตอนนี้ตึงเครียดมากนะครับสำหรับเกมนะ ดูครับเรายิงแรงอยู่นะเพื่อนไม่ใช่ว่ายิงเบาเลยนะ โอ้โหไม่มีใครจะมากันป้อมมั่งเหรอวะป้อมบนไง โอเคนะครับเราใกล้จะได้เป็นดาบทำลายล้างเอ้ยเป็นใบมีดแห่งความสิ้นหวังแล้วนะครับขาดอีก200เท่านั้นนะครับ ทนหน่อยครับทนหน่อยครับเราจะได้ครบอย่างที่คุณ Facebook Off ได้กล่าวไว้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ มันจะไหวหรือเปล่าหรือว่าไม่ไหวนะครับต้องดูเลยนะ แต่เราก็โจมตีได้แรงอยู่นะครับไม่ได้โจมตีเบาเลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราได้เป็นใบมีดแห่งความสิ้นหวังแล้วนะครับนี่ครับ ขาดอีกชิ้นเดียวก็คือเป็นใบมีดแห่งความสิ้นหวังนะครับ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า คือจริง ๆแล้วนะครับ คุณเฟสออฟอะไรเนี่ยเขาบอกว่าให้ออกแค่นี้นะครับในการที่เล่นราฟาเอลฝ่ายโจมตีกายภาพนะครับงั้นนะครับ อีกชิ้นหนึ่งผมขอออกเป็นวิญญาณสีโลหิตดีกว่านะครับเพราะว่ามันจะได้เพิ่มในการโจมตีได้เร็วขึ้นนะครับเพื่อน โอ้ย ไปไหนหมดวะเฮ้ย เกือบตายครับจังหวะตะกี้นะครับ เข้าไปแม่งอยู่กันบานเลยนะครับ บานละไทยนะ ถ้าเกิดทีมเรามีตัวแท้งสักหน่อยนะครับผมว่ามันจะเป็นอะไรที่ perfect มากเลยนะ ถอยก่อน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  ถอยก่อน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  สถานการณ์แย่นะครับ ตอนนี้23นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะดูให้มันจบๆไปเลยนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้สถานการณ์เราแย่มากนะครับ แย่จริงๆนะ ตอนนี้รู้สึกว่าเราจะโจมตีได้เร็วขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจบเป็นใบมีดแห่งความสิ้นหวังไปเลยดีกว่านะครับ จะได้ไม่ต้องออกวิญญาณสีโลหิตนะครับ เพราะว่าเผื่อเราจะใช้เป็น damage ในการโจมตี basic นะ แต่รู้สึกว่าฝั่งนี้มันออกมาแล้วนะครับ5ตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะพยายามยืนหลังๆนะครับ เพราะว่าเราไม่มีตัวแท้งนะครับ นี่คือข้อเสียเปรียบของเราเลยนะครับ ทีมเรานะครับ ทีมเราไม่มีตัวแท้งนะครับ เลยทำให้เราเล่นยากขึ้นนะครับ เพราะว่าในการที่ถ้าไม่มีตัวชนให้เรานะครับ เราก็ไม่สามารถทำ damage ได้นะครับ ตื่นเต้นมากครับ จังหวะแบบนี้นะครับ ผมว่าตื่นเต้นมากๆนะครับ หูย เซเบอร์ไปไหนวะเฮ้ย โอ้ต้องขอบอกเลยครับว่ายิงไม่เข้าเลยนะครับ ยิงไม่เข้าเลยนะครับ ต้องขอพูดไว้ตรงนี้เลยนะว่ายิงไม่เข้าเลยนะครับสำหรับราฟาเอลสายโจมตีกายภาพนะครับ คือมันไม่ค่อยติดคีย์สักเท่าไหร่นะครับ เอาไงกันดีวะ ตอนนี้หัวร้อนมากนะครับ ชมกันไปยาวๆเลยนะสำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องชมกันยาวๆนะครับ เราจะมาดูนะครับ ว่าเราจะสามารถพลิกเกมกลับไปชนะได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าตอนนี้เรามาไกลแล้วนะสำหรับสายโจมตีกายภาพของราฟาเอลนะครับ เรามาไกลจริงๆนะครับ เรามาประมาณ 25 นาทีได้แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ขึ้นก็ถึงพูดว่านะครับ late game แล้วนะครับ ดูครับของนี่แน่นเอี๊ยะเลยนะครับแน่นเอี๊ยะเลยนะครับ แต่ว่ามีเราคนเดียวนะครับ ที่ออกของแบบแหวกแนวนะครับ เรามาลุ้นกันนะครับ ว่าเราจะชนะหรือเปล่านะครับ เขาเอารอนมาแล้วนะครับ ถอยก่อนถอยก่อน รอการป้อมเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะบอกว่ารอในป้อมแล้วก็สวนกลับนะครับ เดี๋ยวเราต้องรอในป้อมนะครับ เพื่อที่เราจะได้สวนกลับได้นะครับ ก็แลกกันไปนะครับ เพราะว่ามัน late game สุดๆแล้วนะครับ ไม่มันก็เรานะครับ แพ้นะครับ จังหวะนี้นะครับ หากมันพลาดรอบนี้นะครับ ก็คือว่า จบแน่นอนนะครับ หากว่ามันพลาดรอบนี้นะครับ เราจะดันทีเดียวแล้วทะลุไปเลยนะ ถอยมาดิเฮ้ย ถอยลงมาหน่อยถอยลงมาหน่อย สวยนะครับสวยครับ หูย ยิงยิงก่อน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  สวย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 ยิงไปยิงไป สวยต้านได้ครับต้านได้ครับต้านได้ครับจังหวะนี้ต้านได้ครับเซเบอร์เราไปหลอยแล้วครับเซเบอร์เราไปหลอยแล้ว ยิงยิงไปยิงไปยิงไปสวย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 ต้านได้ครับต้านได้ครับ จังหวะนี้สวยครับสวยครับต้านป้อมก่อนต้านป้อมก่อน หูยใครออกไปวะเนี่ยสิ้นสุดโอเคสวย สวยสวยสวยจังหวะนี้ยิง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 แรงอยู่นะเพื่อนยิงแรงอยู่โอเคเราได้เป็นใบมีดแห่งความสิ้นหวังแล้วนะครับ ถ้าโดนจะจ่ายอย่างนี้ได้อยู่นะครับสวนเลยครับสวนเลยสวนเลยสวนเลย เราเล่นราฟาเอลฝ่ายโจมตีกายภาพอยู่แล้วนะครับ สวนได้สวนได้สวนได้สวนเลยครับ ไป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  โอ้โหมันมากครับเกมนี้นะครับต้องขอบอกเลยว่ามันมากๆนะครับโอ้โห คอสยังอยู่นะครับอุ้ยถอยถอยเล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 ย เอ้า โอ้ยแม่ทีเดียวโอ้โห ได้ครับเราได้นะครับต้องขอบอกเลยว่าเรายิงแรงอยู่พอสมควรนะครับ จังหวะนี้นะครับเอาป้อมก่อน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 ยิงยิงยิงโอเคสวยสวยถอยเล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 ย ถอยเลยถอยเลยถอยเลย ถอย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 ยาวถอยยาวโอเค แม่งเอ้ยโคตรมันเลยเกมนี้28 นาทีแล้วนะครับ ชมกันไปยาวๆนะสำหรับคลิปนี้นะครับ จะไม่มีการตัดต่อออกอะไรทั้งสิ้นนะครับ สุดมันจริงๆครับสำหรับเกมนี้นะครับ ยาวๆเลยครับ ยาวๆไปเลย โอเคครับ ตอนนี้เรายังเสียเปรียบอยู่นะ สกอร์การฆ่าก็อยู่ที่ 24 ต่อ 33 นะสำหรับสกอร์เราก็อยู่ที่ 24 สกอร์เขาอยู่ที่ 33 นะ แต่ว่าเรายังต้านอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าเราจะต้านอยู่ขนาดไหนนะครับ แต่เราจะพยายามต้านให้นานที่สุดนะครับ แล้วตอนนี้รู้สึกว่าเซเบอร์เข้าไปใส่แล้วนะครับ โอเคเรา kill ไปหนึ่งตัวสำหรับกอสนะครับ เรา สวยครับ จังหวะนี้สวยเราสามารถดันออได้แล้วครับ เราสามารถดันออได้แล้วออเลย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  ตกใจครับ ตกใจครับ เกือบจะ ulti ไปแล้วนะครับ สวนได้ครับสวนได้สวนได้ เอาไงกันดีวะ ตายแล้วนะครับสำหรับเฟเบอร์นะครับเฟเบอร์ตายอีกหนึ่งตัวนะครับ ยังดันไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราต้องเอารอนก่อนนะรอนะ สุดมันครับเกมนี้สุดมันนะครับขอบอกเลยว่ามันมากครับสำหรับใครที่ไม่ได้ดูคลิปนี้ผมพูดได้เลยนะครับ ว่าพลาดแน่นอนนะครับพลาดแน่นอนนะครับ โอ้โหเป็นอะไรที่แบบต่อเนื่องแบบเป็นคลิปที่ผมแบบต้องลงให้ได้ครับเพราะว่ามันมากครับเกมนี้นะครับถึงไม่ว่าผลจะออกมาแพ้หรือชนะนะครับ แต่ว่ามันมากๆนะครับ ดูยิงครับดูยิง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 เพื่อนๆดูยิงดูยิงดูยิงโอ้โหฆ่าหนึ่งตัวชิบหายเลย พลาดแล้วครับพลาดแล้วทีนี้พลาดแล้ว รอนรู้สึกว่าใครจะได้รอนเราได้นะครับ โอ้โหแล้วเขาแม่งเอ้ยมันตายหนึ่งเองนะครับ แล้วก็รอนเสือกไปฝั่งขวาอีกชิบหายแล้วจบแล้วอย่างนี้จบแล้ว37 วิไม่น่าทันนะครับ จังหวะนี้ไม่น่าทันนะครับ จบแน่นอนนะ นี้ต้องดูความสามารถของนาตาเลียแล้วนะครับว่านาตาเลียจะทำได้ขนาดไหนครับแล้วก็บัมหมอนเล่นสายแทงนะครับ ไม่สามารถโจมตีป้อมเราเข้าได้แน่นอนนะครับ จังหวะแบบนี้นะครับก็ถือได้ว่านะครับรอนเราขึ้นขวาไปแล้วนะครับ จังหวะแบบนี้แล้วฝั่งขวาก็จะแตกแล้วนะครับ แล้วก็บัมหมอนมา3ตัวเลยนะครับ เรามาดูประสิทธิภาพในการเล่นของนานานะครับ ว่าเขาจะต้านได้ขนาดไหนนะครับ ตอนนี้เหลืออีก13วิเท่านั้นนะครับต้านโอเคเฟเบอร์มาแล้วครับเฟเบอร์มาแล้วครับต้านได้แน่นอนแบบนี้ ต้องขอบอกเลยนะครับว่าเกมนี้สนุกมากมายนะครับ ตอนนี้เราเกิดพร้อมกันหมดแล้วนะครับ4ตัวครับ ผมเกิดแล้วครับออได้ครับออได้ออเลยออเลยครับออเลยออขวาครับออขวา ผมต้องขอบอกเลยว่าสุดยอดครับเกมนี้ครับสุดมันนะครับ มัน late แล้วครับมัน late แล้วนะครับผมขอเอารองเท้าออกดีกว่านะครับ แล้วก็เอาเป็น แป๊บนึงนะเอาเป็นเพื่อเพิ่มความยิงเร็วดีกว่านะครับ เราได้ยิง ถี่ๆขึ้นนะ ตอนนี้ครับรู้สึกฝั่งขวาบวกกันแล้วนะตอนนี้ก็เป็นศึกวัดศิลแล้วนะครับ ว่าใครจะแพ้ใครจะชนะนะครับ เกมนี้นะครับโอเคฆ่าไป2นะครับ สวยงามนะครับฆ่าไป2สวยงามมาจังหวะแบบนี้ สวยครับสวยครับจังหวะแบบนี้สวยครับ ยิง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 เรียบร้อยสวยครับ อ๋อหน่อยอ๋อหน่อยอ๋อหน่อยดัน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 หน่อยสวยครับ จังหวะแบบนี้ เกมพลิกแน่นอนนะครับเกมพลิกแน่นอนจังหวะแบบนี้ครับพลิกแล้วครับพลิกแล้วพลิกกลับมาชนะครับสุดยอดเกมนี้ต้องขอบอกเลยว่าสุดยอดนะครับ โอ้โห จบไปแล้วนะครับกับ32 นาทีนะครับ โอ้โหเป็นเกมที่ตื่นเต้นมากเลยนะครับสำหรับราฟาเอลนะครับมหาการเกิดใหม่นะครับห่างกัน10 แต้มนะครับรับชัยชนะนะครับ โอ้โห สุดๆจริงๆครับสำหรับเกมนี้นะครับ เราได้เป็นเหรียญทองนะครับ แล้วก็นะครับค่า9นะครับตาย5นะครับโอ้โหถือได้ว่านะครับเงินนี่แซงหน้าแบบวอลุ่มเลยนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็สุดมันครับสำหรับเกมนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดแชร์ให้เยอะๆเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าดีกว่าคลิปนี้เหนื่อยมากเลยนะสำหรับเกมนี้ครับ
Walk down slow when the lights us. Damn, my bitch, I make a living on the race course. Fuck a nigga.